สวัสดีครับ
ครับดี
ช่องเพอร์พามแฟมิลี่วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
กินขนม
จะ มารีวิวขนมกันไอ้ขนมอันไหน อร่อยนะครั
ก็น่าอร่อยมาก
บ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย
ไว้เลยกันเลย
เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นขนมปังเนยกรอบมี3รสนะครับมีรสช็อกโกแลตชาเขียวเนยใช่ไหมครับเราก็จะมาลองที่รสช็อกโกแลตก่อน
ชาเขียว
เอาฉีกเลยตัวแรกเลยตัวแรกเลยครับ
เลย
เดี๋ยวแบบว่า1ชิ้นแล้วเราแบ่งกัน3คนก่อนเพราะว่าชิ้นมันใหญ่เนาะใหญ่มาชิ้นใหญ่ลองทำก่อนเลยลองทำก่อนเลยอ่ะพี่เพอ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  เป็นไงช็อกโกแลตเป็นไงครับ
อ้าว
รสชาติเป็นไงครับอร่อยมา
อร่อย
กป้าชิมบ้างดิ
จะว้าวเลย
ป้าชิมบ้างป้าชิมบ้าง อร่อยมากเลยอร่อยมากอร่อยมากเนาะพี่เพอ มันเหมือนแบบว่าโกโก้ช็อกโกแลตอย่างนี้เลยเนาะเป็นไงบ้างครับน้องพาม
อร่อย
อร่อย กรุบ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 เลยใช่ไหมครับ พามกัดแล้วมีเสียงกรุบด้วยกรุบกรุบแบบรสนี้ผ่านไป
เอาอันนี้
กรอบเนยกรอบเรามากรอบ หอมไหมลองดูก่อน อุ้ยหอมเนย
Wow.
มาดม
หอมเนยหอมเนย
หอมหอมหอม
หอมหอมเนยหอมเนย
เฮ้ยอยากกินเลยอยากกินเลย
หอมไหมหอมไหมหอมไหม โอ้ยเอาดึงหยิบมาเลยหยิบมาเลยหมดไหมชิ้นนึงหมดไหมหรือแบ่งน้อง
กินเลยอ่ะ แบ่งน้อง
แบ่งน้องดีกว่า เสียงหักดังกรุบเลย
แบ่งคนละอันเดียวแบ่งคนละน้อยๆแล้วเราก็จะเอาน้อยๆเหมือนกัน
เหรอทำไมของน้องก็จ่อยเดียวเอง เอาเหรอ
เราก็จะได้น้อยหรือว่าเยอะก็ไม่รู้
เอาแบ่งได้ไหมเนี่ยเอา
นี่ไง
ของป้าคือชิ้นเนี่ยเหรอป้าชิ้นใหญ่เลยเหรอ
อัน ใหญ่ แล้วมันโตๆเลย
เอาพร้อมกันไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ยังไงบ้างครับรสชาติ เหมือนแบบเหมือนเนยไหม เหมือนเนยเหมือนเนยกรอบๆไหม มันแบบว่ามีความหวานนิดนึงแต่ว่าหวานไม่เยอะใช่ไหมครับหวานนิดนึงใช่ไหม คือเนยหนามากเลยน้องเพอดูเลย เนยหนาไหม
ไหนไหน
นี่ไงหนามาก
ไหน
คือเนยหนากว่า
กินด้วยกินด้วยกินด้วยกิน
กินด้วยดูนะเนยหนากว่าขนมปังอีกอ่ะ เนี่ย คือเนยหนากว่าขนมปังเนี่ยจริงๆนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวหยิบให้ดูหยิบให้ทุกคนดูด้วย คือเนยหนาปึ๊กเลยเนี่ย หนาปักเลยเห็นไหม เอาไหมไปรสชาติต่อไปเลยไหม
เนี่ย
นะลองนิดนึง เอานิดนึงเดี๋ยวป้าเป็นคนแบ่งให้แล้วกันนะโอ้ยนี่ขนาดหยิบมาชิ้นเล็กนะแต่ดูดิคือแบบว่า แน่นๆเน้นๆดูดิ
ไหนไหนไหน
นี่เห็นป่ะแน่นๆเน้นๆเลย
ขอลองกินนิดนึงอ่ะ
เออเอาครับครับ เป็นไง ป้าลองเนี่ย
มันเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ มันเปรี้ยวๆนิดนึง
น้องพามบอกว่าอร่อย
เราชอบอันนี้เราชอบอันนี้
ใช่ไหม อ้าวแล้วผมเมื่อกี้บอกว่าพี่เบิร์ดมันไม่ชอบพี่เบิร์ดมันไม่ชอบ
ก็น้องยังไม่กินเลยไง
เขาเรียกว่าชาเขียวแบบครีมเมจโจไดอ่ะ คือแบบว่ามันเขียวแบบเขียวนมนิดนึงอะเนาะใช่ไหมลูก
แต่
มันเขียวแบบเขียวนมนิดนึงอะ ป๊าป๊าขออีกนิดนึงไหมป๊าติดใจอะมันอร่อยอะ
ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวเรากินด้วยกันอ่ะ
มาก็ด้วย
พี่เพอก่อน พี่เพอติดใจพี่เพอติดใจพี่เพอติดใจอะครับ
มา
นี่ปลานะครับปลาเกี้ยงนะ
ว้า
อร่อยมากนะครับ
ป้าชอบชาเขียวไง
เนี่ย ข้าวผัดเขียวใช่ เนี่ยสามรสวันนี้
เขาชอบอันเนี้ย
สามรสวันนี้
เขาชอบอันเนี้ย
นะครับอร่อยป๊าว่าอร่อยเหมือนกันเลยนะพี่เพอชอบไหนที่สุด
เนย
นี่ชอบเนยพามชอบไหนลูกพามชอบชาเขียวเหรอจริงปะเนี่ยอร่อยมากไหมอร่อยมากเลยเหรอ
ชอบสามรสเนี้ย
โอ้โห ชอบสองรสนี้เลยเหรออันนี้คือแบบว่ายกให้เป็นที่หนึ่งเลยใช่ไหมเต็ม10ให้กี่คะแนน
แต่ว่า เต็มเลย
เต็ม10เลย เต็ม10ไปเลยเต็ม10ไปเลยโอ้โหเต็มพันไปเลยใช่ไหม
ไม่ พันไปเลย ไม่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอร่อยกรอบแล้วก็
100ดีกว่า
เนยมันหนามากเลยใช่ไหมลูก
ไม่เอา อย่าเอา 100 ชอบกรอบ
สุดยอดมาก อร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากจริงๆเลยรสนี้อร่อยมากเลยเราไปต่อตัวที่ 2กันเลย
อย่าเอา 100อ่ะ เอา 100 อย่าเอา 100
ต่อตัวที่2กันเลยนะครับ
ไหนที่ไหนกันเลยครับเยอะก็จ้า
โอ้ เกี๊ยวทอดกรอบมาพร้อมกับ
ชีส
ชีส dip นะครับ
ชีสชีสชีส
คือแบบถังสะใจมาก
กินเลยได้ไหม
ได้ไหม
กินเลย
เริ่มเลยเริ่มแกะกันเลย
ลืม
มาแกะเลยนะมีห่อมาอีกทีหนึ่งนะ
โอ้ยอยากกินเลยอ่ะอยากกินเลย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 
ดู ทะลัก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 เลย เริ่มมาเลย
กะลาดกะลาด อร่อย
นี่ต้องจิ้มกับ dip ต้องจิ้มกับ dip เขามี dip มาด้วย ต้องจิ้มกับ dip เอาพี่พามต้องพาม
อร่อยอันนี้อร่อย แล้วเขาไม่จิ้ม
นะ
แล้วเขาไม่จิ้ม
โอ้ยปลาจิ้มนะปลาจิ้มอ่ะเพราะว่ามันแบบหอมกลิ่น dip มาก อร่อยมา
ป้าลองกินไม่จิ้มอ่ะป้าอร่อย
ก อยู่ในถังแพ็กเกจอย่างดีแล้วกรอบมากกรอบไหม
ป้าลองไม่จิ้มดูมันก็กรอบ
กรอบมากอ่ะใช่
กรอบ
อ่ะลองดู แผ่นกรอบเนี่ยคือมันมีชีสผงชีสอยู่แล้วนะครับถ้าแบบว่าใครไม่จิ้มชีส dip นะกินได้เลยอร่อยเหมือนกัน
อร่อยมาก
ใช่ไหมเหมือนที่น้องเพอกินตอนแรกนะครับที่เพอกินตอนแรกคือ
ไม่ใช่
ไม่จิ้ม ใช่ไหมไม่จิ้ม dip ก็อร่อยเหมือนกันเพราะว่า
เพราะว่ามันมีชีส
เนี่ย มีผงชีสอยู่แล้วในนี้เนี่ยครับเนาะ แต่ถ้าใครไม่สะใจนะจิ้มอีกเนี่ยจิ้มเลยป้าบเลย ใช่ไหมครับป้าบเลย
บาบเลยนี่มันเป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆไหนชิ้นเล็กๆ
ใช่ คือเขาเรียกว่าเป็นชิ้นแบบพอดีคำครับ
เป็นแบบว่าพอดีปากน้องเลย
ใช่คือแบบว่าเด็กๆเนี่ยกินได้ง่ายๆนะครับ คือเคี้ยวได้ง่ายกรอบละเอียด ไม่ติดคอแน่นอนเนี่ยอ่ะ ต้องเหนียวนะเสียง เสียง สปั๊บเสียงจังเลยกรุบกรุบไหม ดูทำ ฟังเสียงทำดิ เสียงกรุบกรุบเลย ขอเสียงความกรอบๆหน่อย ความกรอบ โอ้โห เสียงกรอบมาก อ่ะอีกคนละหนึ่งชิ้น อีกคนละหนึ่งชิ้นอ่ะอีกคนละหนึ่งชิ้น มามีมา
จะไม่อยาก อันนี้คืออร่อยมากเลยว่าให้ อันหนึ่งเลยนะ
ที่หนึ่งเลยเหรอรสชาติ
ที่หนึ่งว่าหนึ่งเลยอ่ะ
เต็ม 10ไปเลย
จะติดไปเลย
เต็ม10ไปเลยนะ
แต่ว่าที่สูงแบบว่าหนึ่งเลยไง
โอ้โห ครับ สำหรับตัวนี้คือเกี๊ยวโคตรกรอบเลยครับ
กรอบ
คือแบบว่าดีไซน์ถังก็สวยนะครับคือถังสามารถไปใช้งานต่อได้เลยในเนี้ยเขาห่อแพ็กเกจมาอย่างดีปิดฝาได้อีกกินไม่หมดปิดฝาไว้กินต่อได้ใช่ไหมลูกกินหมดปิดฝาได้เพราะว่าคือมันเยอะมากเยอะมากจริงๆเลยแล้วก็มีดิฟด้วยนะครับ
กรอบเลย
สำหรับตัวนี้เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยมากให้กี่คะแนนครับเต็ม10
พัน
1,000 คะแนนเลยโอ้โหแสดงว่ามันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมเป็นไงบ้างน้องทาม
อร่อย
อร่อยมาก
อันนั้นให้ 9,000
โอ้เต็ม10 10 10 10 10 10 10 10 10ไปเลยใช่ไหมครับผ
ดิบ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 
ม
90ไปเลย
ไปตัวต่อไปกันเลยครับ
ปิ้ว
ตัวที่3นะครับมาถึงตัวที่ 3แล้วอันนี้คืออะไรครับน้องเพอร์
ตัวที่สา มบาว
บราวนี่โมจิใช่ไหมครับผมพี่เพอร์ถือรสอะไรครับรสอะไรครับ
จี้ รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ที่น้องพามถือรสอะไรครับ
ช็อกโกแลตกับป๊าป๊า
รสช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนะคร
ของน้องเพร์ลของน้องเพร์ลไม่เหมือนใครัเลย
บก่อนที่เราจะกินนะครับเราต้องไปเข้าเวฟกันก่อน15 วิถึง 20 วินาทีนะครับเพื่อให้มันแบบนุ่มอร่อยหอมยืดเอาไปเวฟกันเลยนะครับตอนนี้เราก็ไปเวฟกันมาแล้วนะครับได้กลิ่นหอมไหมเมื่อกี้พี่เพร์ลบอกว่ากินอะไรหอมๆอ่ะพี่เพร์ลบอกอย่างเงี้ย
เจ้า น่าคิดว่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่
แช่ก่อนเอาแช่ก่อน ออกมาแล้ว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  ออกมาแล้ว หอมอ่ะหอมกลิ่นช็อกโกแลตอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนกลิ่นแบบว่าเหมือน
อันนี้ช็อกโกแลต
จริงเหรอ
อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้รสช็อกโกแลตอันนี้รสสตรอเบอรี่น้องพันรู้ทันที
จริงเหรอจริงไหม เฮ้ยไม่ใช่อันนี้สตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่หรือเปล่านี่มีสตรอเบอรี่อยู่นี้ด้วย
ไม่ สตรอเบอรี่นี่
โอ้โหมันยืดมันยืด
อยากกินน่ะอยากกินตรงนี้อ่ะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แต่ว่าอุ่นๆลูกใช้ช้อนดีกว่า
อยากกินน่ะ ตักไม่ได้เอาตักไม่ได้
น้อยนึงนะครับ นะ
ตักไม่ได้
เป็นไง เย็นยังเย็นยังเราแต่ มันนุ่มไหมครับ อันนี้มันเป็นรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมน้องเพอใช่ไหม
สตรอเบอรี่
เพราะว่ามันมีแบบว่าแดงๆอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มันจะมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
จริงปะ ป้าลองหน่อยป้านะ
ถ้ากินไปเรื่อยๆมันก็จะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้
นุ่มหนึบ
มีไหมเรามากิน
แล้วก็แบบว่า
เรามาลองกินช็อกโกแลต
มีกลิ่นสตรอเบอรี่เข้าไปด้วยนิดนึงอันนี้สตรอเบอรี่อยู่นะสตรอเบอรี่อยู่นะเดี๋ยวอีกอันนึงจะโอเค
ไม่ต้องเป่า
โอ้โห เด็ก
มันไม่ได้มันไม่ได้
เอามาแล้ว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 อ่ะ
ขอยืดได้ไหม
1 2 3ยืด โอ้โห
ตรงไม่ดี
ยาวมากดูดิ
มันเป็นตรงไม่ดีมันเป็นตรงไม่ดี
ยาวมาก ยาวมาก ขาด ป้าลองช็อกโกแลตหน่อย ป้าขอลองช็อกโกแลตก่อน
เธออร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอ ช็อกโกแลตก็เข้มข้นอ่ะ
มันเหมือนแบบว่าเม็ดช็อกโกแลตมันเข้าไปในปากแล้วมันก็อร่อยแล้วมันก็ติดฟันไปเลย
เหรอ ฟันแบบฟันดำเลยไหม
มันไม่ใช่มันติดอยู่แล้วเนี่ยมันติดข้างๆเนี่ย
เหรอ
อะไรเบาอ่ะ
โอเคพอแล้วกินได้แล้ว
ยืดยืด
โอ้โหยืดยืดยืด ฟันดำปิดเลยมาฟันดำเลยมาฟันดำเลย
ฟันดำอยู่แล้ว
ดำเลยพี่เบอร์ยิ้มให้ดิยิ้มโอ้โห เหมือนคนสมัยก่อนเลยเหมือนคนสมัยก่อนเลย
ไหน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  ไอ้พาม
เหมือนคนสมัยก่อนเลย
ไม่ดำอ่ะ ดำ ร้อนไหม
ไม่ร้อย
ร้อน
ไม่ผ่านแล้ว ไส้เหนียวมากเลย นำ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 โอ้โหฟันดำปิดเลยสำหรับตัวนี้เป็นบราวนี่โมจินุ่มหนึบก็มี2รสนะครับวันนี้มีรสช็อกโกแลตกับรส
โมจิอ่ะ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับ2รสชาตินี้ใครชอบอันไหนมากกว่ากัน
ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้
เคยชอบสตรอเบอรี่ ทำชอบอะไรสตรอเบอรี่เหมือนกันเลยโอ้โห2 คนที่ชอบสตรอเบอรี่
ไม่ชอบสตรอเบอรี่ไม่ ใช่อันนี้อันนี้
อ่ะช็อกโกแลตเหรอ ทำชอบช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ใช่ก็ชอบช็อกโกแลตแล้วก็ชอบช็อกโกแลตอยู่นิดนึง
อ้าว อ๋อสตรอเบอรี่แต่ว่าให้คะแนนสตรอเบอรี่เยอะกว่าใช่ไหมก็คือเต็ม10ให้สตรอเบอรี่10เหรอ
ใช่อันนี้ก็น้ำมา2เท่าก็คือ8
ถึงไม่8เหรอแต่ว่าอร่อยเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้แบบว่าชอบมากที่สุดใช่ไหม
ใช่อร่อยเหมือนกัน
ไปตัวที่4นะครับ
ตัวที่ดีนะคะ
สำหรับตัวนี้บานอฟฟี่นะค่รับเป็นตัวที่4แล้วใช่ไหมครับ
บานอพี บานอพี่
เฮ้ย กลิ่นแบบว่ากลิ่น
กินมันเหมือนกล้วย
ใช่เลยใช่ไหม
กล้วย
เฮ้ยใช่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 ขนาดแบบเมื่อกี้ป้ายังไม่ได้แกะเลยนะป้ายังได้กลิ่นเลยอะ
แล้วมันรสกล้วยมันคิดว่าเป็นรสกล้วย
ใช่ไหมครับเนี่ยลองดมลองดมตรงนี้นะ
กล้วย ก็แบบว่าสุกๆ
ใช่ไหมครับแบบว่ามีเป็นชั้นเป็นชั้นใช่ไหม
กล้วย
คือข้างล่างคืออะไรไม่รู้นะ
กล้วยไว้ตรงกลาง
มันมี1ชั้น2ชั้น3ชั้นมีทั้งหมด4ชั้นนะครับอันนี้ตัวนี้คือแบบบานอฟฟี่ใช่ไหมครับ
เนี่ย แม่กินอย่างนี้
น้องทามนี่เลยลูก
อร่อยอย่างนี้
ข้างบนมันเป็นแบบว่าเหมือน
แล้วพี่เพิ่งกินมันจะอร่อยแล้วก็
แบบเป็นวิปครีมหรือเป็นนมอย่างเงี้ยลูกข้างบนใช่ไหม
อร่อยมันจะรวมกับกล้วยเข้าไปด้วย
จริงปะ นี่เพอป้าจะตักอย่างนี้แม่บอกว่า ให้ตักแบบว่าพร้อมๆกันอย่างนี้ นี่อย่างนี้แม่บอกให้ตักอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่แล้วป้าเทสทดลองเลยทดลองเลย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มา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 
คือแบบว่า มันผสมกันออกมาแล้วแบบ อร่อยอ่ะ
อร่อยเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวป้าตักให้พามลองแบบนี้แบบที่ป้าลองเมื่อกี้เนี่ยนี่4ชั้นเลย อ้าว เป็นไง
ใจยา
อร่อยไหมครับโอ้โหพี่เพิร์ลคำเบลเลอร์เลยพี่เพิร์ลคำเบลเลอร์เลยโอ้โห โอ้โหพามโอ้โหเอ้าหมดไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยโอ้โห เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนเข้าไปค่อยๆนิดนึงค่อยๆ เอาขอหน่อย ขอคำนึงนะ คำนึง
เอากับใหญ่เลย
หรือให้พามก่อนพามก่อนไหม เอาพามก่อนนะ บานอฟฟี่ตักเป็นชั้นอย่างนี้เลยตามที่แม่บอกเลยนะ
มามามา
ข้างล่างมันเป็นเหมือนขนมปังแบบว่าอะไรช็อกโกแลตแต่ก็ไม่ใช่ช็อกโกแลต
มันเหมือนโอริโอ
เหรอ
ใช่มันเหมือนสีโอริโอแต่ว่ามันไม่ใช่ครีมไง
ใช่
ครีมมันจะอยู่ข้างบนสุด
ใช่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 
จะลองข้างล่าง
น้ำตาล โอ้โดนแขนพี่เพิร์ลมือพี่เพิร์ล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลียไปเลย
เนี่ยเลยอร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม ใครกินใครกิน แซ่บเวอร์ โอ้โหลุม ลุมเลยลุมเลยลุมเลยทีละคนก็ได้ทีละคนก็ได้ทีละคนก็ได้ พี่เพิร์ลเขาจะกินอะไรอันนี้เหรอเหมือนโอริโอเหรอ มันคล้ายๆโอริโอใช่ไหมลูก
ใช่ อร่อย
เห็นไหม มันเป็นเหมือนโอริโอใช่ไหมลูกแต่ว่าคือป้าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
มันเป็นโอริโอ
เนาะกรุบกรุบอะกรุบกรุบอะ
กรุบกรุบมันก็
อันนี้เราจะกินหมดเลยไหมกินหมดเลยไหม
น่าชอบกินข้างล่างสุด
ได้เรากินให้หมดเลยไหมอันนี้เราปาดเรียบเลยอ่ะ ปาดเรียบเลย เอา ดูพามดิ
อร่อยมาก
เราให้คะแนนกี่คะแนนดีครับบานอฟฟี่
ขอลดไปนิดนึงได้ไหม
ลดนิดนึงเท่าไหร่
9
พามให้เท่าไหร่
อันนี้100
100เพราะว่าอร่อยอะครับรสชาติติดปากเลยติดกันทุกคนเลยติดกันทุกคนเลยเขาเรียกว่ารสชาติติดปากเลยโอ้โหรสชาติติดปากเลย
แล้วเราไม่สั่งกระจก
แล้วตัวนี้คือบานอฟฟี่นะครับทุกคนนะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆครับหาซื้อได้ที่ CJ นะครับไปตัวต่อไปเลยที่5กันนะครับผมดีต่อไปกันเลยครับผม
อันนี้ก็ต่อไป รับตามก็นอก
โอ้โห โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นแบบว่ากำลังเป็นกระแสอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าของแบรนด์ดังนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ที่ CJ เหมือนกันนะครับขนมเค้กลอดช่องลอดช่องขนมเค้กลอดช่องนะครับ
ข้างล่างมันจะเป็นแบบว่าทรายข้างบนมันก็จะเป็นแบบว่าหญ้า
โอ้โหเหมือนกันเลยใช่ไหมเหมือนทรายเหมือนหญ้าเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวป้าแกะกล่องนี้นะป้าแกะกล่องนี้เลย อ่ะมันแกะยังไงอะมันไม่ออกเนี่ย
แกะให้น้องมือ
นี่มาแล้ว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 นี่นะครับเหมือนลอดช่องใช่ไหมลูกใช่ไหมครับข้างบนอย่างนี้นะหอมไหมหอมไหมดมก่อน
แบบว่าหญ้าแต่ว่ามันไม่มีครีมออกมาเฉยๆ
อ๋อลองมาเดี๋ยวพี่เพร์ลลองก่อนพี่เพร์ลลองก่อนหรือให้ป้าลองก่อน
ให้ป้าลองก่อน
ป้าลองเลย ป้าจัดเลย
เหรอ ก็อยากกินเจอ่ะเจ
อร่อย อร่อยจริงๆจริงๆพี่เบิร์ดต้องกินข้างบนด้วย
อยากกินเทอ่ะต้องกินข้างล่าง
น้องเพิร์ลน้องพาอาจจะยังไม่เคยกินแบบขนมลอดช่องที่เขาแบบขายตามร้านทั่วไปใช่ไหมลูกก็จะแบบเอ๊ะยังไงกันแน่ใช่ไหม หนูเอาไหนหนูเอาเส้นเนี่ยเหรอ
ไม่ชอบเส้นอ่ะ ไม่ชอบเส้นมันไม่อร่อย
อ๋อพี่เพิร์ลกินขนมปัง
อร่อย
พาบอกอร่อยตอนแรกพาบอกว่าแม่อร่อยทีนี้พาบอกว่าอร่อยแล้ว
ก็บอกแล้วว่าข้างบนสีเขียว
อร่อยพี่พามบอกว่าข้างบนอร่อยใช่ไหมครับ
และสีเขียวมันไม่อร่อยแต่ว่าข้างล่างมันอร่อย
ใช่นี่ไงเส้นนี่ไง
ไม่ใช่เส้น
นี่ไงเป็นเส้น
อร่อย
เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย พามชอบข้างบนใช่ไหม แล้วแต่ว่าพี่เพร์ลชอบข้างล่าง พี่เพร์ลชอบข้างล่างน้องพามชอบข้างบน
ชอบข้างบน
ถ้างั้นถ้าซื้อมาก็ต้องแบ่งกันเพราะว่าน้องพามกินข้างบนพี่เพร์ลกินข้างล่างใช่ไหมครับ
มาเอาสิมาเอาสิ
เอาเส้นนะเส้นเส้น เส้นมาเลยเส้นมาก่อน <laughs> รสชาติติดปากรสชาติติดปากสำหรับตัวนี้ก็คือเค้กลอดช่องใช่ไหมครับเค้กลอดช่องพี่เพร์ลให้คะแนนตัวนี้5น้องพามให้เท่าไหร่ครับเต็ม10ให้เท่าไหร่
ข้างบนต้อง5เท่ากัน
120น้องพามให้120
ต้อง5เท่ากันเนี่ยสองอัน
แต่ว่านี่ก็คือพี่เพร์ลไม่ชอบข้างบนแต่พี่เพร์ลชอบข้างล่างพี่เพร์ลก็เลยให้5คะแนนแต่ว่าน้องพามชอบข้างบนข้างล่างเลยไหมครับ น้องพามชอบทั้งสองอันเลยไหมข้างบนข้างล่าง น้องพามชอบอันไหน ชอบข้างบนข้างล่างอ่ะ ไม่เอาแต่ให้กี่คะแนน
120
120นะครับชอบข้างบนแต่ให้120คะแนนนะครับตัวนี้ก็คือเค้กลอดช่องนะครับ
อันไหนอร่อยที่ถูก
สำหรับวันนี้เราก็มารีวิวขนมกันใช่ไหมครับเรารีวิวขนมไปว่าเท่าไหร่5ตัวหรือเปล่า5หรือ6ตัวใช่ไหม ชอบตัวไหนกันมากที่สุดพี่เบิร์ดชอบอันไหนมากที่สุด
เกี๊ยวโคตรกรอบ
เกี๊ยวถังใช่ไหมที่เป็นถังๆใช่ไหมใช่ไหม
ชอบที่สุดเลย
โอ้โหแล้วทานชอบตัวไหนมากที่สุดครับ มี
บานอฟฟี่
บานอฟฟี่นะครับอ๋อ
กินหมดเลยบานอฟฟี่อ่ะ
โอ้โห
ชอบอะไรมากที่สุด
ป๊าป๊าชอบอะไรหรอป๊าป๊าชอบ
ชาเขียวที่มันกรอบๆ
ใช่ใช่ป๊าป๊าชอบอะไรนะปังเนยกรอบรสชาเขียวใช่เพราะว่าป๊าป๊าน่าชอบกินชาเขียวถูกต้องป๊าชอบชาเขียวนะครับใช่ไหมครับสำหรับที่ต่อไปเราจะแบบจะมารีวิวอะไรกันอีกใช่ไหมครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง PearlPrimeFamily กันด้วยนะครับวันนี้ บ๊ายบาย